อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี สำบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ฝนตก โอ้โห ตกคักตกแน่ ตกอีพ่ออีแม่ ข้อยละว่าน้ำท่วมบ่อบักหอยข้อยแล้ว ข้อยเลยมาส่องเบิ่ง บ่ทันท่วมพี่น้อง บ่ทันท่วม ย่างเลาะบ่อบักหอยเลาะไปเลาะมาพี่น้อง โอ้ เจ้าเบิ่งอันนี้ ปาดทิโธ่ ปาดทิโธ่ เจ้าคือมาอยู่จั่งซี้ อันเพิ่นมาอยู่ในกะละมังอันนี้น้ำข้อยพี่น้อง กะละมังข้อยพักน้ำไว้ ปาด เจ้าเห็นอยู่บ่นี่ โตบักใหญ่ เจ้ามาอยู่จั่งใด เจ้าคือมาจั่งซี้ หึ อุ๊ย เพิ่นคือมาอยู่จั่งซี้พี่น้อง กะละมังตื้นๆ เด้ ข้อยปลูกผักขะแยง แต่ก่อนนี่กะ ว้า กบตัวบักใหญ่หนึ่ง มาหาขายปลากับแม่ใหญ่คอน <laughs> แม่ใหญ่คอนย่างออกก่อนข้อยละ เห็นข้าวกำลังเขียวงามก็เลยถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งซั้นนะ โอ้ย แม่ใหญ่คอนลาวอยู่รอไปก่อน ไปขี่เบนซ์ นี่ ไปขี่เบนซ์นำก้นลาว มาเลาะเบิ่งพี่น้อง มาเลาะเบิ่งกบตัวนั้นน่ะ มันยังอยู่บ่ 3 มื้อแล้วเด้ โอ้ เพิ่นเปลี่ยนกะละมังอยู่พี้พี่น้อง พี้ เพิ่นมาอยู่พี้ โอ้ แสดงว่ากบตัวนี้บ่แม่นกบไอ้นี่เด้นั่น บ่แม่นกบบ้านเฮาแหม สงสัยสิเป็นกบเลี้ยง คือว่าเพิ่นหลุดออกมาบ่ คือจั่งใด นี่ เห็นหัววิบๆ อยู่นี่ นี่ บ่ย้านคนอีกต่างหากแหม โอ้ย เจ้าก็สิมาอยากอยู่นำข่อยแท้ เจ้าบ่ย้านข่อยติ หืม คือตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งบ่พี่น้อง ตาเพิ่นเป็นฝ้าๆ แหม ตาเพิ่นบ่เห็นหุ่งเด้นี่เนาะ โอ้ย มาเป็นตาสิตนแท้บัดนี้ ตาเพิ่นเป็นฝ้าๆ ฟางๆ แหม เฮ็ดจั่งใดเจ้าจั่งสิได้กินเหยื่อล่ะบัดนี้ โอ้ย เนาะ ตาดีตนแท้เนาะบัดทีนี้เนาะ ข้อยบ่อยากเลี้ยงกบ เจ้าก็สิมาอยู่นำข่อย บัดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะ จั่งใดจึงสิมีแนวกินให้เพิ่นล่ะบัดทีนี้ 3 มื้อแล้ว ตอนแรกเพิ่นอยู่กะมังนี่ บัดนี้เพิ่นย้ายไปอยู่ในกะมังผักกะแยงข่อยนั่นพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ตาสิตนแท้บัดทีนี้ โอ้ย ไปละจ้ะ จักคลิปอิหยังข่อยดอก เอามารวมๆ กัน แสดงว่าฮอยเพิ่นบ่ลงมาอยู่ในกะมังนี่เด้ เพิ่นลุออกจากกะละมังนี่ นี่หม่องเพิ่นอยู่ มันก็สิโตนไปโตนมา โตนไปโตนมาอยู่สามสี่กะมังนี่มั้งนี่ โอ้ย แต่สิโตนแท้เนาะ บัดนี้กบก็กบตาบอด คือสิแม่นตาบอดล่ะคือพี่น้อง คือจั่งใด ข้อยก็เบิ่งบ่เป็นเด้นี่ ตาเพิ่นเป็นมัวๆ เป็นฝ้าๆ แหม โอ้ยเนาะ แต่ที่ตนสาดเจ้าแท้คือจั่งใด มันกบจั่งใด ไปจั่งใดมาจั่งใด ข้อยก็งงนำกบตัวนี้เด้ เดี๋ยวนี้จักไปจั่งใดมาจั่งใด เจ้าจั่งมาอยู่นี่หั่น ไปแล้วจ้า โอ้ย หลายๆ คลิปมารวมกันให้หมู่เจ้าเบิ่ง ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี ผู้ใดอยากได้หอยเชอรี่ ทักทายไปทางเฟซเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันพอขายแล้วจ้ะ นี่ ตัวละบาทนี่ นี่ อันหมู่นี่ตัวละบาทนี่ ชุดใหญ่ๆ นี่ นี่ อันนี้เขาขายตัวละบาท เชอรี่สีทองนะจ๊ะ ส่ำเหรียญบาทขายตัวละบาทพี่น้องนี่ ก็สิคัดออก ค่าเทื่อผู้ใดอยากได้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้โห ลูกๆ ข่อยออกไข่เต็มเลย พุ้น บ่ทันได้เก็บไข่อยู่ โอ้ย ตาย ไปเลาะขายปลามากับแม่ยายคอน ก็เลยมาส่องเบิ่งกบนี่ล่ะ ส่องเบิ่งกบ ส่องเบิ่งหอย ไป ไป ไปหาเฮ็ดเวียก เวียกหลายหลาย จั่งแม่นยาก ผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจก็อย่าสิฟ้าวเขียว อย่าสิฟ้าวว่าให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยยากแฮงยากหลายพี่น้องเด้อ ข่อยสิได้เปลี่ยนน้ำบ่อนี่แล้ว ยากแฮง อู้ จะเป็นหยัง